รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สนับสนุนโดยอาหารแมวมีโอ ครบทุกคุณค่า ครบทุกช่วงวัย มีแมวต้องมีโอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับจ๊ะจ๋า
โอ้โห วันนี้อาจารย์ดูวัยรุ่นมากเลยอะ
แน่นอนวันนี้เรามาอยู่ในโซนใจกลางเมืองนิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นอเวนิวที่น่าสนใจครับ
ใช่ค่ะ
เป็นอเวนิวน่าจะเปิดใหม่ได้ไม่นานด้วย
เปิดใหม่แล้วก็ธุรกิจวันนี้นะคะคุณผู้ชมที่เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปเปิดกันเนี่ย
ครับ
เป็นธุรกิจเฉพาะทางที่น่าสนใจมากๆอาจารย์
ครับเฉพาะทางด้วย
เฉพาะทางคือทางไหนดีอาจารย์
ทางข้างหน้าและทางข้างๆนะครับ จะมีปั๊มน้ำมันกับร้านข้าวมันไก่
ไปก่อนนะครับผม
อ๋อไม่ใช่แล้ว
<laughs> เฉพาะทางที่ว่านะคะ เป็นเฉพาะทางคุณแม่แล้วก็เด็กนะคะ เป็นธุรกิจที่
เด็กนี่คือคุณแม่เลี้ยงเด็กอยู่
ก็คือเป็นเด็กของหนูนั่นแหละอ๋อ 16 17 ขวบ
อ๋อ อ๋อ
อาจารย์
อันนั้นไม่ใช่เด็กอย่างนั้นแล้ว เด็กอย่างนั้นเขาไว้ว่ายน้ำแล้วนะ เพราะสถานที่ที่เรามาวันนี้เป็นสระว่ายน้ำครับ
ใช่ค่ะ เป็นสถาบันนะคะที่เฉพาะทางจริงๆสำหรับเสริมสร้างพัฒนาการโดยเฉพาะด้านสมองของเด็ก โดยเฉพาะเด็กแรกเกิดแล้วก็คุณแม่ด้วย
เด็กใช้สมองว่ายน้ำ
ไม่ใช้มือนั่นแหละแต่
อ้าวถ้าไม่ใช้สมองสั่งการแล้วจะว่ายน้ำยังไง
เสริมสร้างพัฒนาการสมอง
ครับ
จริงๆ แล้วที่นี่นะคะ เป็นสถาบันแรกและสถาบันเดียวในประเทศไทยที่ครบวงจร แล้วเขามีใบ cert จากประเทศอังกฤษด้วย
นะอย่างที่เรายืนอยู่เนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พาลูกเล็กเด็กแดงนะครับ มาสระว่ายน้ำที่นี่ครับ
ใช่ค่ะ
นะ ก็จะเป็นเห็นเป็นเด็กเล็ก ๆ เลยนะ
เด็กที่นี่นะ ถ้าตั้งแต่บอกอาจารย์ว่า ว่ายน้ำได้ตั้งแต่วันแบบอายุเท่าไหร่อาจารย์จะตกใจ
จริงสิ
14 วันก็มาได้ ตัวยังแดงๆอยู่เลยตัวเท่านี้
ไม่อันนั้นอะไร
เล็กไปหน่อยเด็ก
อันมดเหรอ
เด็กเด็ก
เหรอ
จริงๆคุณผู้ชม
ปีนี้น้องเพียวจะ6 ขวบแล้วยังว่ายน้ำไม่เป็นเลยครับ
ถามจริง
จริง
มาเดี๋ยวพามาเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องพามาละเรา
พามากับแม่ บอกว่าเดี๋ยวแม่พามานะเพียว
ใจเย็นก่อนนะเราอ่ะ
<laughs> เอาอย่างนี้เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเรื่องราวที่เราจะพาคุณผู้ชมไป unlock กับธุรกิจนี้นะคะ น่าสนใจมากๆ
ใช่ครับ
ชวนทุกคนมาดูได้เลย แต่ก่อนจะไปพบกับเรื่องราวเนี่ยตำแหน่งตรงนี้อาจารย์
ครับ
ฮวงจุ้ยของอเวนิวที่เปิดใหม่แห่งนี้ รับลมรับแดดเต็มที่
อ่าฮะ
ปรมาจารย์ท่านว่าไงครับ
ข้าพเจ้าจะบอกว่าสถานที่แห่งนี้นั้นเป็นแหล่งที่รวมพลังกระแสชี่ทั้งหมดจากข้างหน้าเข้ามาถึงด้านในเป็นตำแหน่งสุดท้ายนะครับของอเวนิวนี้ถ้าเราดูจริงๆก็จะเห็นว่าทางรถเข้าวิ่งเข้ามาอยู่ในจุดของทางโค้งที่รถกำลังจะเลี้ยวเป็นตัวยูเราจะเห็นว่าทุกคันจะต้องเห็นร้านนี้คือร้านอะไร
Bangkok Kids
นี่ครับนี่คือตำแหน่งชัยภูมิที่ดีมากๆนะครับของสถานที่นี้เพราะว่ารถทุกคันที่เข้าอเวนิวนี้มาไม่มีคันไหนที่ไม่เห็นร้านนี้แน่นอนเพราะว่าเขาอยู่ใจกลางสุดท้ายและหลังสุดเลย
โอ้จริง
นะครับอยู่หลังสุดของสถานที่ ใจกลางของอเวนิวนี้แล้วรถทุกคันต้องวิ่งผ่านเขาสอง ตำแหน่งสุดท้ายเลย เห็นไหม
อยู่หลังสุดอย่างนี้
ใช่กระแสลมทั้งหมดจะวิ่งเข้าหาเขาทั้งหมดเขาบอกไม่รวยไม่รู้ทำไงล่ะครับที่นี่
อุ้ย
มีที่
ยอด
ชาร์จรถไฟฟ้าด้วยนะ
เออดีอ่ะ
แสดงว่าเขาชาร์จรถไฟฟ้าเขาก็พาลูกคนนี้มาที่นี่ได้โอ๊ยตอบโจทย์ทุกอย่างเลยอ่ะ
ถ้างั้นไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ ว่าคนรวยสถานที่รวยๆเขาเป็นยังไงกันไปค่ะ
เชิญครับ
เจ้าจ๋าพูดไม่ผิดใช่ไหมว่าที่นี่เนี่ย Bangkok Kids
ค่ะ
เป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยที่ครบวงจรในเรื่องของเป็นสถาบันเสริมสร้างพัฒนาการแม่และเด็ก และในช่วงที่ 2 ของรายการ The Unlock นะคะ เราก็อยู่ด้านในกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะครูแอ
สวัสดีค่ะ
น
ครูแอนนะคะ ชื่อจริงชื่อชมานันทวัฒนาฮาดีค่ะ เป็นหนึ่งในผู้บริหารของสถาบัน Bangkok Kids ค่ะ
สวัสดีครับอ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
อาจารย์นี่หนูเอง
อ๋อ
แฟนอาจารย์ไง
ใจเย็นก่อน
โอ้ครูแอนข้างในสวยจังเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เหมือนมีแบบเป็นกลมๆเหมือนใต้ท้องเรือ
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสวยนี่ชมครูแอนใช่ไหมแหม
อันนี้
ชมคุณจ๋าชมคุณจ๋า
บอกสวยปุ๊บแต่มองอย่างอื่น
หนูชมสถานที่แต่อาจารย์ชมครู
อ๋อ แน่นอนครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ครูแอนคะเจ้าจ๋าพูดไม่ผิดใช่ไหมว่าที่นี่เนี่ย Bangkok Kids
ค่ะ
เป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยที่ครบวงจรในเรื่องของเป็นสถาบันเสริมสร้างพัฒนาการแม่และเด็ก
เราเป็นสถาบันที่ เปิดมาเพื่อสอนเพื่อครบวงจรเลยนะคะ ตั้งแต่ดูแลคุณแม่ตั้งแต่ตั้งครรภ์เลยนะคะ เพราะเราเชื่อมั่นว่าการที่คุณแม่เนี่ยมาเริ่มเรียนโยคะในน้ำตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์เนี่ยจะช่วยกระตุ้นพัฒนาการทางสมองทารกที่อยู่ในครรภ์ได้ดี และหลังจากนั้นเมื่อน้องคลอดออกมา ก็พาลูกออกมาเรียนว่ายน้ำได้เลยนะคะ ซึ่งการเรียนว่ายน้ำเนี่ย หลาย ๆ ท่านจะคิดว่าเรียนเพื่อว่ายน้ำเป็นเอาตัวรอดในน้ำได้ แต่จริงๆแล้วนะคะการว่ายน้ำเป็นหรือเอาตัวรอดในน้ำได้เนี่ยเป็นผลพลอยได้ แต่เหตุผลหลักก็คือช่วยกระตุ้นพัฒนาการทางสมองของทารกค่ะ
อืม
ค่ะมีงานวิจัยรองรับจากมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วโลกเลยนะคะ โดยเฉพาะแถบสแกนดิเนเวียนแล้วก็อังกฤษ
ค่ะ
อืม
โอ้โห
ค่ะ
อย่างนี้ต้องส่งจ้าจ๋าลงนะสระว่ายน้ำ
หนูยังว่ายไม่ค่อยเป็นเลยอาจารย์ทำไมคืออาจารย์จะบอกว่าหนูสมองไม่พัฒนาการหรือยังไง
ไม่ใช่
มันเป็นยังไง
มาเรียนได้นะคะ
อืม
เดี๋ยวเตรียมพร้อม
อันนี้รับเฉพาะเด็กเหรอครับหรือผู้ใหญ่ด้วย
อาจารย์
ผู้ใหญ่เนี่ยรับเฉพาะคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะ
เนี่ยไงเนี่ยยังไม่ออกคอเลย
อ๋อ นี่ใกล้แล้วครับ
เดี๋ยวสอนให้เลยค่ะ
เอาแล้วเด็กๆเนี่ยค่ะแบบอายุมากที่สุดที่จะรับได้เนี่ยอายุเท่าไหร่คะ
ประมาณ9ขวบ10ขวบ
ถ้าเกิน10
ค่ะก็
ขวบไม่ได้แล้วเป็นวัยรุ่นแล้ว
ใช่ค่ะส่วนใหญ่น้องก็จะว่ายได้ครบ4ท่าแล้วค่ะ
อ๋
อ๋อนี่สอน
ใช่
อ
มีหลายท่าด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะสอนตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เรียกว่า
อ๋อ
independent swimming หรือว่าการว่ายน้ำที่เป็นธรรมชาติของทารก หลังจากนั้นเนี่ยพอเขาเอาตัวรอดได้เราก็จะเริ่มสอนเป็นท่า
อืม
อ่
มาตรฐาน 4ท่า
อืม
า
อืม
เจ้าจ๋าบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนว่าที่นี่นะคะไม่ใช่เหมือนกับ feel sport club ที่แบบอยากจะว่ายน้ำออกกำลังกายก็มา
ค่ะ
อ่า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 
ได้สบายไม่ใช่นะคะที่นี่คือสถาบัน
ไม่ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นการพัฒนาในเรื่องของสมอง
ใช่ค่ะ
อ่า
พัฒนาการโดยเฉพาะโดยมีน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญ
ใช่ค่ะ
อ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของหลักสูตร
ืม
ความสะอาด
ที่ได้รับการรับรองจากประเทศอังกฤษนะคะความสะอาดน้ำเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ
อ้าวสระว่ายน้ำไม่มีน้ำแล้วจะว่ายไงอะ
ว่าอย่างนี้อาจารย์
สวัสดีครับ
ให้คุณแอนพาไปดูดีกว่า
ได้ค่ะ
อ
นะคะ
เรียนเชิญนะ
ืม
ก่อนที่หนูจะกับอาจารย์จะทะเลาะกัน
คะ ได้ค่ะ
แปลกตา Amazing และแปลกตามาก โอ้โห อย่างนั้นน้องอย่างนั้นไม่จมน้ำเหรอ
เขาเป็นตุ๊กตาอาจารย์
เอาเหรอเรานึกว่าทำจมน้ำ แสดงว่าต้องมาร่วมกิจกรรม
แล้วสระน้ำเนี่ยคืออยู่ในระบบปิดอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปิดแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อแล้วคุณภาพน้ำมันต้องดูแลยังไงคะ
ก็ต้องดูแลให้สะอาดมากที่สุดนะคะเพราะว่าน้องเล็กที่สุดที่มาว่ายกับเราคืออายุแค่14วันเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพของน้ำเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการบำบัดน้ำโดยเทคโนโลยีล่าสุดจากเยอรมนีทำให้เชื้อโรคที่เป็นอันตรายกับทารกเนี่ยไม่เคยพบเลยในสระของเรานะคะ
โอ้ต้องเปลี่ยนทุกวันดูแลทุกวันไหมคะ
ดูแลทุกวันดูแล24ชั่วโมงเลยค่ะ
สมัยก่อนบ้านจ้าจ๋าก็มีนี่สระว่ายน้ำอย่างเงี้ยแต่ใช้ระบบคุณภาพน้ำเลยใช้สภาพน้ำไปเลี้ยง
มีใบไม้เต็มเลย แล้วอย่างเงี้ยค่ะอุณหภูมิของน้ำนี่ต้องดูแลไหมคะ
อุณหภูมิจะจัดไว้ที่ประมาณ 33-35 องศาซึ่งเป็นอุณหภูมิที่ออกแบบมาแล้วว่า
อ๋อไม่เย็นเกินไปไม่ร้อนเกินไปอ๋อ
ค่ะเหมาะกับทารกที่สุด
แล้วอย่างเงี้ยเด็กๆเวลามาว่ายน้ำเงี้ยค่ะอาจจะต้องมีเรื่องของปัสสาวะอย่างเงี้ยค่ะครูแอนมีวิธีการดูแลความสะอาดยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ เราจะมี แพมเพิร์สสำหรับว่ายน้ำนะคะให้น้องใส่ด้านในก่อน
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นจะมีกางเกงซึ่งถูกออกแบบมาเพื่ออุ้มอุจจาระกับปัสสาวะไม่ให้ไหลออกมาเนี่ยใส่ทับด้านนอกอีกครั้งหนึ่งก็เรียกว่าเป็น
อ๋อ โอเค
double protection เลย ก็คือ
double check เลย
ใช่ค่ะทำให้อุจจาระปัสสาวะไม่ไหลออกมาแน่นอนค่ะ
อ๋อแล้วอย่างคุณพ่อคุณแม่ที่จะอยากจะปล่อย
เอาฉี่ได้เลย
นี่ไงคือก็เลยเฉพาะสำหรับเด็กเท่านั้น
จะดีเหรอคะ
เฉพาะ
มีการ
ค่ะ
สำหรับเด็ก
ควบคุมเลยเพราะฉะนั้นนั่นคือจะบอกไงคะว่าอย่างพวกเราโตๆแล้วเนี่ยก็ไปว่ายที่อื่น
ได้
ใช่ค่ะ
อ๋อทะเลดีกว่าป่ะ
ทะเลอาจารย์ชวนหนูไปทะเลแล้วนะ
<laughs> รู้เลยว่า มันมีอีกหลายๆอย่างที่เราไม่รู้เราคิดว่าการมาเรียนว่ายน้ำมันง่ายๆไงมัน
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่นะ
ใช
มันต้องมาส่ถาบันมันถึงจะตอบโจทย์
ใช่ค่ะกับพัฒนาการทางสมองและทุกด้านของน้องถือว่าถูกมากๆค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมรู้แล้วว่าจะเวลาจะท้อปุ๊บเนี่ยจะมาที่ไหนที่นี่มาเลยค่ะคุ้มมากๆแต่เดี๋ยวช่วงหน้า
ครับ อืม ครับ
อาจารย์จะต้องทำภารกิจของอาจารย์นะคะในการตรวจฮวงจุ้ยเราไปดูแปลงที่นี่กันว่าที่อาจารย์บอกว่าเก็บเงินได้มหาศาลเนี่ยมหาศาลขนาดไหน อาจารย์ต้องมารีวิวให้อาจารย์นะว่าฮวงจุ้ยที่นี่เป็นยังไง
คงต้องทุบเยอะเลยอ่ะเพราะเมื่อกี้หลังไมค์คุยกับครูแอนแบบ ครูจะทุบเยอะนะครับเราก็เลยแบบว่าก็ต้องบอกตามความเป็นจริงนะครับผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะครับถูกก็ว่าไปตามถูก
แต่เมื่อตอนต้นรายการอาจารย์บอกแต่ว่าที่นี่คือรวยไม่รู้เรื่องนะ
ใช่นั่นคือด้านนอกไง
ใช่ไหม
อ
นั่นคือด้าน
ด้าน
ืม
นอก
นอกคือ
ใช่
ทำเลที่ตั้งตรงนี้เขาเรียกว่าชัยภูมิ
ใช่ใช่
อื
ดีเยี่ยม
ถูกต้อง
มค่ะ
ทีนี้พออาจารย์เข้ามาด้านในแล้วเป็นยังไงคะ
ทุบสิครับ
เออ
ถามจริงอาจารย์นั่นสระว่ายน้ำทั้งสระเลยนะ
ใช่
มาอยู่กับอาจารย์ออสนะคะจะสารวมถึงสถาบัน Bangkok Kids นะคะในช่วงที่3ของรายการ The Unlock แล้วค่ะ
ครับ
อาจารย์ช่วงนี้ อาจารย์ต้องมารีวิวให้อาจารย์นะว่าฮวงจุ้ยที่นี่เป็นยังไง
คงต้องทุบเยอะเลยอ่ะเพราะเมื่อกี้หลังไมค์คุยกับครูแอนแบบ ครูจะทุบเยอะนะครับเราก็เลยแบบว่าก็ต้องบอกตามความเป็นจริงนะครับผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะครับถูกก็ว่าไปตามถูก
แต่เมื่อตอนต้นรายการอาจารย์บอกแต่ว่าที่นี่คือรวยไม่รู้เรื่องนะ
ใช่นั่นคือด้านนอกไง
ใช่ไหม
อ
นั่นคือด้าน
ด้าน
ืม
นอก
นอกคือ
ใช่
ทำเลที่ตั้งตรงนี้เขาเรียกว่าชัยภูมิ
ใช่ใช่
อื
ดีเยี่ยม
ถูกต้อง
มค่ะ
ทีนี้พออาจารย์เข้ามาด้านในแล้วเป็นยังไงคะ
ทุบสิครับ
เออ
ถามจริงอาจารย์นั่นสระว่ายน้ำทั้งสระเลยนะ
ใช่อ่ะพอนี้เราเดินเข้ามาเนี่ย
เอาตรงไหนตรงไหนค่ะ
เห็นไหมเราจะเจอเนินภูเขาทั้งหมดเลย
อ
เห็นไหมเจือเนินภูเขาหมดเลย
ม
อ๋อคือทางที่มันยกขึ้นมา
ใช่
น้ำปะทะเลย
ถูกต้องนั่นเขาเรียกว่าเนินภูเขาที่ทำให้เสียทรัพย์ นะครับก็เลยกลายเป็นว่าน้ำไหลเข้ามาปะทะมันจะกระจายแตกละเอียดหมดเลยอันเนี้ยไม่สามารถเก็บทรัพย์ได้ นะครับก็เลยอาจจะต้องให้ทุบ แต่เมื่อกี้คุณครูบอกว่าพอทุบแล้วอาจจะมีปัญหาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนานาของปัญหาของการทุบ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเราก็เลยแก้ปัญหาโดย ไม่ทุบก็ได้
มันต้องอย่างนี้
ก็ยังชั่วนะคะ
ไม่ทุบก็ได้
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะ
อ้าว
ไม่รู้
ทำรายการกันมาหลายปีแล้วเพราะอะไร
หนูจะไม่รู้เหรออาจารย์หนูไม่ใช่ซินแส
ลูกศิษย์ปะคะลูกศิษย์
เพราะว่าสถานที่นี้อยู่ใน community mall ใจกลางสำคัญของที่นี่คือกลุ่มลูกค้าวิ่งเข้าหาตัวเราไม่ใช่เราวิ่งเข้าหาลูกค้าลูกค้ามากินข้าวลูกค้ามาอะไรลูกค้าขับรถผ่านจะเห็นสถานที่ของเราแต่
ค่ะ
community mall อันนี้ ห้องน้ำใช้ห้องน้ำรวม ซึ่งตำแหน่งห้องน้ำรวมนั่นคือความว่าเอาทรัพย์ทุกคนไปเก็บอยู่ที่เดียวกัน
อ
ที่นี่ไม่มีห้องน้ำต่อให้คุณมีเนินภูเขาแต่ไม่มีห้องน้ำก็ไม่ต้องทุบไม่มีผลเสีย
ื ม อื
เข้าใจไหม
ม ก็ยังชั่วค่ะ
แต่การทำธุรกิจที่นี่แนะนำว่า หลังพระอาทิตย์ตกดินเป็นไปได้ก็คือให้เอาทรัพย์กลับโดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของก็คือหลังพระอาทิตย์ตกดินให้เจ้าของออกก่อนพอพระอาทิตย์ตกดินแล้วเราไม่มีแสงแล้วตรงนี้จะส่งผลเสียทันที
<laughs> อ๋อ
ค่ะ
เราก็ให้เจ้าของแบกเงินใส่กระเป๋ากลับบ้านก่อน
อ๋อ อ๋อเอากลับบ้านทุกวันโอเคค่ะ
อ่าอุ้ยทุกอย่างมีทางแก้แล้ว
แค่นั้นเอง ไม่ต้องทุบ
แก้ง่ายมาก
ไม่ต้องทุบ
ก็ยังชั่วเลยค่ะโล่งเลยค่ะ
จริง
แต่ตัวชัยภูมิตัวฮวงจุ้ย
ดีมาก
ดีมากแต่ตัวตี่ลี่ภายในมันเสีย
อืมสาธุค่ะ
แต่ไม่ต้องทุบ เห็นไหม
โอเคค่ะ
นี่เจ้าจ๋าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าถามว่า
อืม
เนี่ยแยกชัดเจนเลยเทปนี้นะเป็นเทปที่
อืม
ชัยภูมิดีตี่ลี่ไม่ดีแก้ไขยังไง
ใช่
อืม
นะคะหลายท่านบอกว่าก็ต้องทุบสิทุบยังไงต้องทุบ
ใช่
แต่นี่คืออาจารย์บอกว่าไม่ต้องทุบเพราะมันมีเหตุมีผลในการแก้ไขกันได้โดยใช้หลักการทางธรรมชาติ
ใช่ครับ เออ ถูกต้องเพราะว่าใจการสำคัญมันคืออยู่ที่ห้องน้ำซึ่งห้องน้ำไม่ได้อยู่ในนี้ที่นี่ไม่มีห้องน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันมีอยู่ส่วนรวมด้วยกัน
แล้วถ้าข้างในอะค่ะอาจารย์จะเห็นมีห้องอาบน้ำสำหรับเด็กๆ
ค่ะ
ไม่เกี่ยวนั่นมันคือห้องอาบน้ำสิ่งสำคัญคือชักโครก
อย่างเงี้ยค่ะนับไหมคะ
อ๋อ
อ๋อ
พอดีมีชักโครกเล็กๆอยู่ตรงริมนู้นเป็นไรไหมอะคะ
ไม่ครับคือมันไม่ใช่ชักโครกที่มันเป็นถาวรของคนที่เขาใช้กัน
เล็กมากเลย
อืม
นะ
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ศูนย์กลางสำคัญของทุกคนเนี่ยต้องออกไปใช้ข้างนอก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
กลุ่มลูกค้าของเราอ่ะคนที่มาใช้ประโยชน์กับเราอ่ะเขาไปใช้ห้องน้ำตรงนู้น
ค่ะ
อืม
แสดงว่าทรัพย์จะถูกเก็บรวมกันอยู่ที่นี่อยู่ที่ว่าใครกลับบ้านก่อนได้ทรัพย์กลับไปก่อน
เอ
โอ้ย
อเนี่ย
เดี๋ยวกลับก่อนนะคะวันนี้
โอ้สุดยอดก็เรียกได้ว่า
ดีมากเลยค่ะ
ในความเสียหายก็จะมีความดี
ก็ลองทำความเข้าใจอ่ะให้ตรงโจทย์ก่อนว่าสมมุติว่าสถานที่ตรงเนี้ยมันดี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ต้องเข้าใจว่ามันจะดีคือครั้งในช่วงเวลาเช้าสายบ่ายเย็น
ค่ะ
ค่ะ
แต่ค่ำๆเริ่มเงียบแล้ว
กลางคืนไม่มีแล้ว
อ๋อถูกต้องค่ะ
อย่างนั้นจริงไหมคะ
หลังค่ำๆเริ่มเงียบแล้วพอ
ใช่เลยค่ะ
ค่ะ
มันเงียบปุ๊บเราจะอยู่ทำไมเราเอาทรัพย์กลับบ้านก่อนดิ
เออ
อืม
ใครกลับก่อนได้ก่อนนะ
เออ
โอเคค่ะ
มืดเริ่มมืดปุ๊บคุณแอนกลับเลยนะ
พุ่งเลยค่ะ
<laughs> แล้วที่นี่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
<laughs> ตั้งแต่9โมงเช้าเลยค่ะจนถึง5โมงเย็น
กลับบ้านก่อนอยู่แล้ว
ค่ะกลับก่อนอยู่แล้วหนีก่อนเลยค่ะ
ตรงโจทย์เห็นไหมกลายเป็นว่าเขาเข้ามาอยู่อันนี้อาจจะเป็นสถานที่ใหม่
เอ อ ค่ะ
นะแต่ว่าจะสร้างความสำเร็จได้มากกว่าสถานที่อื่นๆด้วย
ค่ะ อุ
เพราะว่าใจความสำคัญมันวิ่งเข้าหาเขาหมดเลย
้ยสมพรปากค่ะ เพราะว่าถ้าประตูแบบเข้ามานี่ถึงเราก่อนทางเข้าเราก่อน
ทางเข้ารถวิ่งตรงมาหาเลยหลายคนบอกทางสามแพร่งไม่ดีอันตรายแต่อย่า
อ่าค่ะ
อ่า
ลืมสิทางสามแพร่งเราไม่ได้นอน
จริงอันนี้เราไม่มีใครนอนที่นี่เลยถูกไหมคะ
อ๋อ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีใครจะนอนสระว่ายน้ำปะล่ะ
หนูก็อยากนอนอยู่นะ นอนไง
กลางคืนอาจจะเจอนะตะภาพอ่ะ
ฉันรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย นี่ได้อยู่
อืม
อุ่นเหมือนออนเซ็นด้วยนะคะนอนได้
โอ้ไม่เอาอะหนูกลัว โอเคเจ๋งมากอาจารย์มีอะไรจะแนะนำเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้อีกไหมคะ
คือ แทบจะไม่ต้องแนะนำอะไรเลยอ่ะเพราะเข้ามา
ค่ะ
เคาน์เตอร์เขาก็วางประทานหน้าประตูเลยเห็นไหมเข้ามา
ค่ะ
อืม
เจอเลยทันทีทุกอย่างของเขาวางได้ถูกต้องอยู่แล้วแต่ว่า
จุดไหนบ้างอาจารย์ที่ถือว่าถูกและดีเยี่ยมหนึ่ง
โล่งเลยค่ะ
นี่ไงเคาน์เตอร์เดินเข้ามาเจอเลย
เคาน์เตอร์ ธรณีประตูอาจารย์เป็นไง
ค่ะ
คืออย่างนี้ตอนนี้มันเป็นสถานที่มันมีเด็กเล็กลูกเล็กเด็กแดงเดินเข้าออกนะครับการที่มีธรณีประตูเนี่ยตอนนี้มันจะกลายเป็นว่ามันจะกลายเป็นแอ่งกระทะทันที
ค่ะ
เข้าใจไหมคือกลายเป็นว่าตอนเนี้ย
อ๋อกั้นลงกั้น
ใช่ตอนเนี้ยสิ่งที่ผมไม่พูดถึงธรณีประตูเพราะว่า
ค่ะ
ผมต้องการให้กระแสที่มันไหลออกมาไม่เกิดการปะทะเพราะถ้าเกิดการปะทะขึ้นมาเมื่อไหร่ ทรัพย์แทนที่จะได้เป็นก้อนโตกลับกลายเป็นหนี้
อุ้ย
เป็นหนี้แทนเพราะว่าอะไรพอมันชนปึ้งมันแตกละเอียดเลยแทนที่จะได้ทรัพย์ก้อนโตเป็นเบี้ยหัวแตกไปหมด ก็เลยปล่อยให้ออกคำว่าปล่อยให้ออกเนี่ยก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวสาขาที่6ที่7ที่8จะตามมาเพราะว่าเขาจะเอาเงินตรงนั้นไปลงทุนให้เกิดประโยชน์ดีกว่าที่ให้มันเข้ามาปะทะกันเองแล้วเกิดกลายเป็นว่าต้องไปซ่อมนั่นซ่อมนี่ทำนู่นทำนี่ทำนั่น
สมพรปากค่ะ ค่ะ
เอาเงินเก็บออกมาเพื่อเอาออกไปสร้างธุรกิจตัวใหม่ อุ้ยความรู้ใหม่ <laughs>
เพิ่งรู้ว่าธุรกิจไหนที่เป็นแอ่งกระทะเนี่ยคือจะกลายเป็นเบี้ยวแต่ส้มนี่
ใช่แต่ถ้าเป็นตัวบ้านเนี่ยมันมีระยะห่างของเขาจากหน้าบ้านกว่าจะไปผ่านห้องโถงห้องกินข้าวไปถึงห้องครัวกว่าจะถึงประตูหลังมันมีระยะห่างแต่ตรงนี้ไม่มีระยะห่างนี่ระยะห่างไม่ถึง3
ค่ะ
เมตรเลย
ค่ะ
ค่ะ
เข้ามาปะทะปึ้งมันดันกลับทันทีพอดันกลับปุ๊บเจอธรณีขวางไว้อีกมันก็ชนกันไปชนกันมากลายเป็นว่าทรัพย์แทนที่ได้เป็นเบี้ยหัวแตกหมดเลย
อ๋อ
อืม
โอ้โห เรียกได้ว่า
สุดยอดไหม
สุดยอดมาก
ไปเอาไม้สอยลงมา
ไม่ใช่มะม่วง
อ๋อ
อาจารย์คุณผู้ชมเจ้าจ๋าเซอร์ไพรส์มากกับเทปนี้จริงๆนะเซอร์ไพรส์ทั้งเรื่องของกิจการที่นี่นะคะเป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะคะกับ
อืม อือฮึ ครับ
ค่ะ
Bangkok Kids นะคะ Bangkok Kids นั่นเองซึ่งเป็นสถานที่ที่การเสริมสร้างพัฒนาการ
อือฮึ อ่า
ค่ะ
คุณแม่และก็ลูกๆโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
คุณแม่สามารถจะมาเตรียมตัวได้เลย
อืม
ค่ะ
ตั้งแต่ตัวเองท้องเลย
บางคนเนี่ยตั้งใจอยากจะท้องหรือว่า
อืม
ค่ะ
กำลังจะไปใส่ตัวอ่อนเนี่ยก็มาเรียนได้ค่ะเดี๋ยวแอน
ค่ะ อ๋อเพื่อปรับ
อืม
ดูแลใช่
อุณหภูมิในร่างกายเหรอคะ
ใช่
ค่ะทำให้ร่างกายแข็งแรงทำให้มดลูกเนี่ยมีสภาพที่เหมาะสมในการฝังตัวของตัวอ่อน
อืม
โหเหมาะสมมากๆนะคะแล้วก็มีถึง4สาขาเ
อืม ครับ อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ปิดตั้งแต่เช้า9โมงไปจนถึง 5โมงเย็น
จนถึง 5 โมงกว่า
อ่
นะคะสะดว
6 โมง
า
กสาขาไหนก็ไปได้เลย
เลยค่ะ
อ่าฮะ
นี่คือเรื่องที่เซอร์ไพรส์เรื่องที่
ค่ะ
ใช่ครับ
1 เรื่องที่2ความรู้ที่อาจารย์มอบให้พวกเราในวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
สุดยอดมาก
คืออย่างนี้สิ่งที่ผมมอบให้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวของการที่เราได้ไปเจอสถานที่จริง
ๆค่ะ
บางครั้งอาจจะเอ๊ะทำไมอาจารย์ไม่เคยพูดถึงก็เรายังไม่เจอเคสแบบนี้ที่ให้เราพูด
ค่ะ อืม
ทุกอย่างมันต้องบอกว่าเราเจออะไรแล้วเราจะต้องพูดตรงไหนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่เราต้องไปถ่ายสถานที่เรื่อยๆเพราะว่าอะไรเราจะดูว่าเคสแต่ละเคสมันไม่เหมือนกัน
อืม
ถูกไหม
และที่สำคัญต้องเป็นอาจารย์ออสไปด้วย
อืม
ค่ะ
คนเดียวเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ต้องขอบคุณครูพี่แอนมากๆ
ครับ
ขอบคุณมากๆ
นะคะ
ขอบคุณนะคร
ค่ะขอับคุณ
บ
ที่ให้เราสองคนนะคะมาเที่ยว Bangkok Kids นะค
ค่ะขอบคุณอาจารย์ด้วย ค่ะขอบคุณคุณจ๋าด้วย
ครับ
ะ
ค่ะ
เรามาติดตามกันนะคะว่าสัปดาห์หน้าเราจะมีเรื่องราวเด็ดๆเรื่องราวเซอร์ไพรส์อะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนะคะพบกันได้ใหม่ค่ะทุกวันพุธเวลา 4 ทุ่มครึ่งทางช่องอมรินทร์ทีวี HD แห่งนี้นะคะกับรายการ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยค่ะวันนี้เราสามคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่อยู่ตรงกลาง อ๋อ ไม่ใช่ปรากฏหงายลงไปเลย ไม่เราไม่ว่ายน้ำนะคะ mermaid
กลัวหงาย คุณจ๋าเล็งดีๆนะมันลื่นนะ
ได้แต่กลางไว้นี้ได้ไม่เป็นไรได้
อันนี้ลื่นมากต้องระวัง
จ๋าตกน้ำตรงไงวะ
mermaid เลยค่ะ Look at this stuff ก็ดีนะ Little Mermaid เลยค่ะนี่ดูชุดฉันสิชุดฉันกับครูเขา อันนี้ขอถาม พี่จ๋าถามอุณหภูมิ ได้ พร้อมค่ะ
Amarin Tiwi.